Electronic Arts Presents A Dice Production เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน จริงๆผมเคยทำ Battlefield 1 ไปแล้วนะฮะ เมื่อ สาม ปีที่แล้วครับ แต่รู้สึกว่าไม่ประทับใจในเสียงของตัวเองสักเท่าไหร่ครับ เลยขอนำกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่ออรรถรสความมันในการรับชมของคุณผู้ชมฮะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ให้เสียงภาษาไทยโดย MUB Gaming ลุกขึ้นมา รีบกลับไปที่แนวหน้าแล้ว มาช่วยทางนี้หน่อยเหลือกระสุนแล้ว เฮ้อ พวกตีมันเลย ไอ้บัตรศพเอ้ย โอ้ย ว้าย แกฆ่าเพื่อนฉันเออ ไปตายซะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ บ้าเอ้ย ตายไปซะ ไปได้ ไอ้ ไอ้ Battlefield หนึ่ง สร้างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อกว่าร้อยปีที่แล้ว มีทหารมากกว่า หกสิบ ล้านคนเข้าร่วมต่อสู้ในสงครามที่เป็นจุดจบของทุกสงคราม มันไม่มีทีท่าว่าจะจบลง ใช่แล้วมันเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล สิ่งที่ตามมาคือการต่อสู้ของแนวหน้า คุณไม่ต้องคาดหวังว่าจะมีชีวิตรอดออกไปได้ เราถูกล้อมแล้ว เราจะป้องกันแนวรบนี้เอาไว้ จะพาคุณไปอยู่ในที่กำบัง อดทนไว้นะพลทหาร ต้านข้าศึกเอาไว้ อย่าให้มันบุกเข้ามาได้ มันมากันแล้ว ลุกขึ้นมาแล้วเข้า โอ้ มัน ด่าหน้ากันเข้ามาเลยไอ้พวกนั่งไอ้พวกลูกหมาเอ้ยฉันไม่ได้กลับไปฝากจดหมายไปส่งที่ครอบครัวฉันด้วย รักษาตำแหน่งเอาไว้อย่าให้มันบุกเข้ามาได้เจ้ากระสุนจะพ้นแก ตายไปใส่พวกนั่งโอ้ทางนี้ ไอ้ลูกหมาเอ้ย มอร์ฟีน ผมต้องการมอร์ฟีน ฉีดเลยหมอผมไม่ไหวแล้ว รักษาตำแหน่งเอาไว้ แม่งเอ้ยพวกเราจะตามไปได้นานแค่ไหน จ้าครับเราจะตามมันไม่ไหวแล้วปืนใหญ่สนับสนุนจะมาเมื่อไหร่ ผมต้องภาวนาให้มาเร็วที่สุดแล้ว รักษาที่มันเอาไว้ก่อน ยิงตามพวกมันเอาไว้ กระสุนผมหมดแล้ว เก็บปืนจากพื้นทหาร เร็วเข้า ระเบิดก้มต่ำแล้ว มาช่วยผมตรงนี้แล้วต้านเอาไว้ทุกคน แทงมันเลย มันมีปืนกลยิงถล่มใส่ ใช้ทุกอย่างที่หาได้ฆ่าแม่งให้หมดเวทอะไรเอ้ยตีมันเลย เร็วเข้า เรายังลุกคืบไม่ได้เราคงต้านได้ไม่นานแน่นะ เอามาไปเสิร์ฟฟาด ผมไม่อยากสู้แล้ว ผมอยากกลับบ้าน ถ้านายไม่สู้นายก็จะตาย รักษาพื้นที่เอาไว้ อย่าให้แนวหน้าแตก ไม่งั้นกองหลังจะเป็นอัมพาต ไม่ไหวแล้ว ร้อน ไม่ ไม่ ฮิวส์เบิร์น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด
We came from all over the world.
พวก เรามาจากทั่วทุกมุม โลก
So many of us thinking this war would be our rite of passage,
หลายคนคิด ว่าสงครามนี้คือพิธีกรรมเปลี่ยน ผ่านการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของ
our great adventure.
เรา
Let me tell you,
แต่ผมจะ บอกคุณเอาไว้ตรงนี้เลย
it was no adventure.
มันไม่มีการผจญภัยอะไรทั้งนั้นละ จัดการพลปืนไฟ โจมตีไปที่ถังเชื้อเพลิง ระวังที่ปีกซ้ายยิงออกใส่สนามเพาะเอาไว้อย่าให้มันออกเข้ามาได้ ฝูงบินเข้ามาแล้วก้มต่ำ มันบินเข้ามาจากทางกราบขวา เปิดฉากระดมยิงอัดเข้าไปเลย ต้านพวกมันเอาไว้ ไปในแนวสนามเพาะทางกราบซ้าย มีพวกมันอยู่เต็มไปหมด เราจะต้านมันไม่ไหวแล้ว บ้าเอ้ย แม่งเอ้ย มันกำลังบุกเข้ามาลบพลที่โบสถ์ต้องรักษาที่นี่เอาไว้ มันแห่เข้ามาจากทุกทิศที่หน้าต่าง เอ้ย แม่งเอ้ย ระวังที่หน้าต่างเอาไว้ หลัง เราโดนล้อมกันหมดแล้วปืนไฟ ปืนไฟระวัง มันจะเผาเราทั้งเป็นบ้าเอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยเอออ้อ ผมไม่รอดแล้ว แม่งเอ้ย ที่นี่เราจะตายกันหมด เวอร์จิล ไวส์ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด
New killing machines, like the tank,
เครื่องจักรสงครามชนิดใหม่ แบบเดียวกับรถถัง
changed the shape of the war overnight.
ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบของสงครามในชั่ว ข้ามคืน
Luckily, they were mostly on our side.
โชคดีที่พวกเขาส่วนใหญ่อยู่ฝ่ายเรา
Mostly.
ย้ำว่าเป็นส่วนใหญ่ ทหารฝ่ายเราที่อยู่ในโบสถ์โดนโจมตีอย่างหนัก เราจะต้องบุกไปที่นั่นเพื่อช่วยเหลือพวกเขา พี บี ไอ ไว้วางใจให้เราเป็นคนทำ ไปกันเลย ใจเอ็มมาจีเก็บกวาดภาคพื้นที่สิ้นซาก เอาเลย
Going, driver!
ขับไปเลยพลขับ
That's our flyboys up there!
นั่นฝูงบินพวกเรา ด้านบน
Keep your eyes on the ground, son!
จับตาที่ภาคพื้นไว้ทหาร
They're moving in from the trenches!
พวกมันกำลังบุกเข้ามาจากแนวสนามเพาะ สกัดพวกมันเอาไว้
Mow them down!
ใช้ปืนกลยิงอัดเข้าไปเลย บรรจุกระสุน เราต้องจัดการพวกมันให้หมดมันเข้าไปเลย ดันไปข้างหน้า
King and
เพื่อกษัตริย์และประเทศ เราต้องช่วยเหลือทหารฝ่ายเราให้ได้มากที่สุด เอาเลย
We'll chase Fritz all the way back to Berlin!
ไม่ ขาฉันเดินไม่ได้เราจะขับไล่พวกเยอรมันให้ถอยกลับไปที่เบอร์ลินไม่อยากสู้แล้ว ผมแค่อยากกลับบ้าน อยากกลับไปหาครอบครัว
Field gun took her apart!
ปืนใหญ่สนาม ยิงเพื่อนเราพังไปแล้ว
We're just a big fat target for that thing!
เราต้องเป็นเป้าหมายใหญ่ของพวกมันไปเร็วพลขับขับอ้อมเข้าไปถ้าเข้าระยะยิงก็จัดการมันเลย ไป ไปกระสุนมา
Hold on! We're pushing through!
หยุดก่อน เราต้องทะลวงผ่านตรงนี้ไป
Left side, field gun!
อยู่ทาง กราบซ้ายปืนใหญ่สนาม เอาเลย
Shoot that field gun, damn it!
ยิงไปที่ปืนเลย เยี่ยมไปเลย
Let's open a path for our lads!
รีบเปิดทางบุกให้ฝ่ายเรา รับทราบ
Move up with the rest of the armor!
เคลื่อนที่ไปแล้ว พวกเรามาแล้ว
Focus, men!
ตั้งใจเล็งหน่อยแล้วมันพวกเรา
Push on, damn it!
ดันเข้าไป
We're almost through!
เราใกล้จะถึง
Fire at anything that moves!
แล้ว โจมตีทุกอย่างที่เคลื่อนไหวได้เอาเลย
We're gonna make it!
เราก็จะทำสำเร็จแล้ว เวรแล้ว มันมาแล้ว วิลเลียมแมคคายลอน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหกถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด
Instead of adventure, we found fear.
แทนที่จะเป็นการผจญ ภัยเราพบกับความหวาดกลัว
And in war,
และในสงคราม
the only true equalizer
มีความจริงอยู่อย่างเดียวคือ ความตาย
is death.
อาดพวกมันเอาไว้ บุกเลย อ้อ ไอ้เวรเอ้ย มันมาแล้ว ใช้ทุกอย่างที่ฆ่าพวกมันได้ บุกเข้าไป เคลื่อนที่ไปที่แนวหน้า กระจายกำลังตรึงพื้นที่เอาไว้ อย่าให้มันบุกเข้ามาชิดเราได้ปืนไฟ แม่งเอ้ย ไม่หลอดแล้ว เวสลีย์วิลเลียม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เอาเลย เราต้องบุกเข้าไป
Airship coming down!
ฝูงบินเข้ามาแล้ว ที่สันเขา ผมไม่เหลือกระสุนแล้ว บุกเข้าไปถ้าผมไม่รอดเอามันไปให้ครอบครัวผมด้วยเอ้ย ทะลวงเข้าไป ข้างบน ปืนไฟระวังช้า ไอ้ เวนไอ้เออ ฉันไม่รอดแล้ว ป้าเอ้ย ลงไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเอาเลย ไอ้ ไม่ไหวแล้วเว้ยแม่งฆ่ามันเออ ผมไม่รอดแล้วเวนคาวฟอร์ด หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ยิงถล่มเข้าไป พวกบ้าเอ้ย ระวังปืนใหญ่ แม่งเอ้ย เอาเลย ไอ้พวกลูกหมา ใส่หัวออกมา เราโดนล้อมแล้ว ที่นี่เราจะตายกันหมด บุกเข้าไป อย่าถอยทหาร ประจันบาน ฆ่ามันด้วยวิธีไหนก็ได้เอาเลย ฉันยังไม่อยากตาย โอ้ยเออ เวนไอ้ เมเลอร์คาร์เตอร์ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ต้านพวกมันเอาไว้ มันมากันอีกแล้ว หลังปืนใหญ่ระวัง เออ ป้าเอ้ย ไอ้พวกสารชั่ว ปืนใหญ่ เอ้ยไปแล้วไม่เอ้ย
They push.
พวกนั้นบุก
We push.
พวกเราบุก
Every once in a while,
ทุกครั้ง
we push hard enough that the light breaks through the cloud
เราจะลุกกันหนักมาก พอที่แสงจะทะลุผ่านก้อนเมฆออกไปได้
and a world beyond the war glimmers,
โลกในตอนนั้นเปล่งประกายอยู่เหนือสงคราม
just out of reach.
ซึ่งมันไกลเกินเอื้อม
The war is the world,
สงครามคือโลก
and the world is the war.
และโลกก็คือสงคราม
But behind every gun sight
แต่เบื้อง หลังของปืนทุกกระบอก
is a human being.
ก็คือมนุษย์อย่างเรานี่แหละ
We
เรา
are those people.
ก็คือคนเหล่านั้น
We are the jaded.
พวกเราเหน็ดเหนื่อย
We are the naive.
และพวกเราก็ไร้เดียง สา
We are the honorable
พวกเรามีเกียรติ
and the criminal.
แล้วก็เป็นอาชญากร
We are the bound for legend
เราต่อสู้เพื่อเป็นตำนาน
and the lost to history.
และเราก็ถูกประวัติศาสตร์ทอดทิ้ง
We are the knights of the sky,
เราคืออัศวินแห่งท้อง นภา
the ghosts in the desert,
มัจจุราชแห่งทะเล ทราย
and the rats in the mud.
และฝูงหนูในบ่อโคลน
These are our stories.
และนี่คือเรื่องราวของพวกเรา